เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พันตำรวจเอกเชิดศักดิ์รอดเข็ม ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล นำกำลังจับกุมตัวนายชยนันท์หลาบนอกอายุ 20 ปี ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ตามหมายจับศาลอาญา โดยจับกุมตัวได้ที่บริเวณหน้าสถานีขนส่งหมอชิต สืบเนื่องจากเมื่อปลายปี 2565 นายชยนันท์ผู้ต้องหารายนี้ได้รับการติดต่อจากเพื่อน ให้ไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จังหวัดปอยเป็ดประเทศกัมพูชา เดินทางโดยใช้เส้นทางธรรมชาติ เสียค่าเข้า 3,500 บาท ต่อการผ่านแดนหนึ่งครั้ง ซึ่งจะมีนายหน้าเป็นชายชาวกัมพูชาพาข้าม ก่อนที่จะทำหน้าที่คอลเซ็นเตอร์จะต้องฝึกเขียนสคริปต์เพื่อได้รู้วิธีการหลอก เมื่อเริ่มชำนาญจึงได้ทำหน้าที่เป็นสายโทรเข้าที่2โดยแสดงตัวเองว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งแต่ละวันมีสายติดต่อนายชยนันท์ประมาณวันละ10สาย ได้ค่าจ้างประมาณ 30,000 บาทต่อเดือน นอกจากนี้ยังมีค่าคอมมิชชั่นจากการหลอกผู้เสียหายอีก 3% หลังจากการหักให้บัญชีม้าไปแล้ว ซึ่งเดือนที่ผู้ต้องหาทำยอดได้สูงสุดต่อเดือนประมาณ 5 ล้านบาท ซึ่งจากการสอบสวนนายชยนันท์ผู้ต้องหารับสารภาพว่าทำหน้าที่เป็นคอลเซ็นเตอร์มาแล้วกว่า 1 ปี จนกระทั่งถูกจับกุม อีกทั้งยังให้การรับสารภาพว่ามีชายชาวจีนชื่อหมิงตู้ เป็นเจ้าของเครือข่ายดูแลพนักงานที่ปอยเป็ดทั้งหมด เบื้องต้นชุดจับกุมยังพบข้อมูลว่านายชยนันท์ยังเป็นผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับคดีเดียวกัน ซึ่งอนุมัติหมายจับโดยศาลจังหวัดสระแก้วเมื่อปี 2565 โดยหลังทำบันทึกจับกุมได้นำส่งพนักงานสอบสวนกองบังคับการสอท.5 กองบัญชาการสอท.ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป